วันนี้ออกมาทานข้าวนอกบ้านเลยพามาดูกันครับว่าร้านซูชิญี่ปุ่นเป็นยังไง ร้านนี้มีชื่อว่า HAMA SUSHI เป็นซูชิสายพานที่มีหลายสาขาในญี่ปุ่น สาขาที่เราไปกินจะอยู่ที่จังหวัดโทชิกิใกล้บ้านเราเอง ไปดูกันครับว่ามีอะไรให้กินบ้าง เข้ามาข้างในครับ เราจะเจอกับสิ่งนี้ทุกที่ในญี่ปุ่น กาชาปองนั่นเอง เจอพนักงานก็บอกไปเลยครับว่ามากี่คน พนักงานก็จะหาโต๊ะให้ พอได้โต๊ะแล้วก็ลุยกันเลยครับ ถึงจะเป็นร้านซูชิสายพานแต่ซูชิที่นี่ไม่ได้วางบนสายพานตลอดเวลานะครับ เราต้องกดสั่งผ่านเจ้านี่แล้วรอสักครู่ เมนูที่เราสั่งก็จะวิ่งมาหยดให้เราแบบนี้เลยทำใหม่ทุกชิ้นรับรองว่าสดแน่ๆ และที่นี่เขามีเมนูตามฤดูกาลด้วยครับ เด็ดสุดและผมชอบมากๆต้องยกให้เจ้านี่ซูชิหน้าปูหิมะหรือ king crab ครับ วินาทีที่ปูโดนลิ้นแล้วมันละลายในปากนี่โคตรจะฟินจริงๆ นอกจากนี้ก็มีเมนูต่างๆอีกเยอะเลยครับ ทั้งกุ้ง หอยและซูชิหน้าเนื้อ และเขาก็ไม่ได้มีแค่ซูชิอย่างเดียวนะครับ ใครอยากกินราเมงหรือของหวานที่นี่ก็มีให้ครบ เป็นร้านที่เราชอบมาก อร่อยขนาดไหนสังเกตจานได้ ใครเจออย่าลืมแวะทานนะ